อ่าลูกอีช่างฟ้องไหนอะ ฟ้องอะไรอีกอะทีนี้ ไม่มีใครให้ฟ้องแล้วเหรอ มึงตื่น ฮะ ว่าไง ครับผมอ่าครับแชร์ไปฮะนะครับแชร์ไปให้ถึงเพจหัวล้านหน่อยนะ อืม ลุยช่างฟ้อง สนุกสนุกนะอย่าไปเครียดอืมแอบส่องนะแอบส่องนะ นะ ไหนๆก็เชิญแล้วก็จัดแม่งซะหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่รู้จักพี่มุนีนะเออจัดมันซะหน่อย หล่อวะ นะ เออ นี่กูบอกให้นะถ้ามึงล้มกูไม่ลงนะมึงก็เป็นหมาบอกได้แค่นี้มึงต้องล้มกูให้ลงเข้าใจอ่ะในโลกโซเชียลอ่ะเข้าใจอ่ะ อ่ะไอหัวล้าน <laughs> กูปั่นมึงได้ทุกวันน่ะมึงเชื่อกูเด็ มึงอะกูก็ชอบมึงก็รู้นิสัยกูนี่หว่ากูมันชอบแหย่อยู่แล้วใช่ไหมมึงไม่กลัวมึงอ่ะทำไมอ่ะ เนี่ยไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่กูกูต้องกลัวมึงด้วยเหรอ อืม นะครับ คนนี้บอกตรงนะต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงก็ไม่ได้อยู่ในสายตากูจริงๆไอ้หัวล้านกูบอกให้นะ ใจอ่ะ โตๆแล้วไม่ใช่เด็ก อ่า นี่ครับอ๋อเนี่ยแหละครับอันนี้เอ่อผมไปแพ้ผมเออเขาเรียกอะไรนะใน เขาเรียกอะไรอ่ะนะครับมันลอกครับเวลาเราไป แดดไปทะเลนะเล่นน้ำเล่นอะไรเสร็จแล้วปุ๊บตัวมันก็เป็นเป็นกรรมพันธุ์ เนี่ย ครับผม <coughs> อืม ครับผมสวัสดีฮะนะครับครับผม จัดให้มันทุกวันเลยครับพี่น้องประชาชนสนุกสนุกกันเฮฮาปาร์ตี้อ่าก็จะดูว่ามันจะแน่สักแค่ไหน <laughs> เออแค่นั้นแหละ ฝากไปบอกมันด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน บอกว่าพี่มุนีเขาเปิดสารท้าลบในโลกออนไลน์ <laughs> แน่จริงว่ะเห็นเขาบอกว่าสดปี๊ดป๊าดเลย อืมเห็นบอกจะงัดนงงัดหน้าไม่ดูอายุเลยนี่หว่า สดก็ต้องสดให้จริงอย่ามัวแต่ไปเห่าในเพจ อับอายขายขี้หน้าเด็กมัน นี่ก็มายุ่งผมเองนะนะครับก็เชิญผมเองนะ นี่ครับอืม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับกูบอกได้แค่นี้ถ้าเอากูไม่ลงก็หมา <laughs> เสียหมาบอกได้แค่นี้ นะครับอืมนะทีมึงนี่เก่งฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้จี้คนนั้นจี้คนนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงรู้ นะครับอืม ครับนะครับพี่คลองใจใจสะอาดอ๋อนะครับ ไอ้หัวล้านอ๋อเด็กนะครับเขาเรียกว่าเด็กขี้ตีนะครับเดี๋ยวมันจะได้รู้นะครับว่านี่โลกโซเชียลนะถ้าจิตใจเนี่ยนะครับเนี่ยเขาไม่ชอบนะพวกจี้คนอื่น นะครับเออพวกจี้คนอื่นเนี่ยพวกนี้แม่งขอโทษทีเหอะเขาไม่ชอบ นะครับเก่ง นะครับเก่งเหลือเกินนะครับกับชาวบ้านเนี่ยฟ้องเขาไปมั่วหมด อ่าแม่งเจอมุนีเข้าไปแม่งสะดุ้งบอกได้แค่นี้ นะครับไม่ได้อยู่ในหางตาเลยจริงๆนะครับ กูหาหาคู่ปรับมานานแล้วนะแม่งล้มกันไปหมดแล้วอ่ะนะเพจต่อต้านแม่งก็หนีเราไม่ไหวเว้ยเหี้ยเล่นกับมันแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เหี้ยเพจต่อต้านแม่งบอกกูไปแล้วเหี้ยนี่แม่งบ้าจริงเออเดี๋ยวมึงจะได้รู้ไอ้ล้าน เออล้านมึงฟังกูนะ แล้วมึงเล่นแล้วมึงเคลียร์ให้จบนะเออมึงเคลียร์ให้จบด้วย นะครับ เอาหน้ามึงเชื่อกูเด้เล่นกับกูยาวๆ เออกูปั่นมึงได้จนแบบมึงไม่มีอันจะกินอันจะทำงานน่ะ นะครับนอนก็ฝันถึงกูอะ <laughs> ลงนะมหาเสน่ห์ <laughs> บอกแล้วมึงแตะคนอื่นมึงแตะไปกูมีใครก็ยุ่งมึงหรอกแต่ถ้ามึงแตะกูนะมึงได้เล่นกับกูแน่มันบอกได้แค่นี้ นะครับ ครับอะไรนะคมสันแล้วมึงดูหาพ่อมึงเหรอชัดเจนป่ะคมสันเดี๋ยวปักหมุดก่อน นะครับเขาไปบังคับโคตรพ่อโคตรแม่มึงมานั่งดูป่ะล่ะ ชัดเจนนะเพื่อน เข้าใจฮะ เออ ฮะ นะครับกล้วยเอาไว้ให้แม่มึงอมชัดเจนนะ เออเผื่อแม่มึงชอบ มีคุยอะไรไหม อืมชัดเจนป่ะ อืมอ้าวทำไมเงียบอ่ะคมสันภูภูอะไรเนี่ยภูวนาทำไมเงียบอ่ะ หืมไหวไหมถามหน่อยไหวป่ะ หืมไหวป่ะ <laughs> ไหวเปล่าหืมห้าวอ่ะ หืม เออที่นี่กันเองไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ ด่ามาด่ากลับอยู่แล้ว เข้าใจอ่ะ อืมเก็บเอาไว้โอ้โหพ่อแม่อุตส่าห์ให้มา กล้วยอ่ะอืมเอาให้แม่อมเออเอาไว้เมียอมฮะไปแจกเขามั่วแล้วเขาจะเอาที่ไหนอมอ่ะ ใช่ป่ะเข้าใจอ่ะ <laughs> เอ้าทำไมเงียบอ่ะไหวไหมคมสันภูวนา ไหวไหมลูก หืม อืมนะคนเราต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างถ้ามึงไม่ให้เกียรติเขาเขาก็ไม่ให้เกียรติมึงอะโคตรพ่อโคตรแม่มึงก็จะไม่ได้เกียรติจากเขาด้วยนะครับซวยไปด้วยเข้าใจอ่ะ เออ นะครับเออนี่ชัดเจนนะครับว่าไงคมสันไหวไหมเนี่ยเพื่อนโอ้ยอะไรวะ นี่ครับแหมไม่มันเลยช่วยๆหน่อยเด้ดันๆหน่อยปิดปาร์ตหน่อยเนี่ยโถ่เอ้ย นะโอ้กำลังตื่นงงเงียอะไรเนี่ยกำลังแบบหาแบบอืม ร้านแม่งแม่งปีนเกลียวกับเราอ่ะเนี่ย <laughs> ไปไหนแล้วคมสันไหวไหมเนี่ย เออให้ไหวหน่อยฮะเออมึงผิดเต็มประตู เออมึงผิดเต็มประตูเข้าใจป่ะอืมมึงคอมเมนต์มาก่อนอืมชัดเจนนะ เออนี่ชอบแบบนี้แหละปู่ครับผมไม่ได้ฮะพี่พี่น้องๆประชาชน เราคนเหมือนกันนะ เนี่ยใครแม่งมากระตุกหนวดแมวอย่างผมนี่ขอโทษจริงเดี๋ยวขวดเดี๋ยวขวดเลือดซิบเลย <laughs> นะแม่งโหผมนอนผมอยู่ดีๆอ่ะใช่ป่ะแม่งมา กระตุกเนื้อหนวดแมวผมได้ผมก็ข่วนเอาเด็เลือดซิบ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 เลย <laughs> ครับตื่นมาต้องเติมสักถังครับพี่ <laughs> ครับพี่ <laughs> อ่ะนี่ อ่ะ ขวนเลือดซิบ <laughs> นิดนึงนิดนึงนะครับอืม นะครับ อะไรนะปัจจัยคมสันให้หายธรรมดานะ เอฟ ซี ใหม่น่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ นะครับสวัสดีพี่ต่อนะครับ <laughs> วันนี้หล่อนะ นี่นี่ ลูกศิษย์เพิ่งมาเนี่ยพี่ต่ออั่งเปาน้องด้วยนะ <laughs> อ้วมาเลี้ยว <laughs> อั่งเปาอั่งเปาวังนี้วังจริงนะวังนี้เฮงเฮงนะ ไอ้แปะหายเลยไอ้แปะ <laughs> ไอ้แปะไปไหนไอ้แปะ <laughs> ไอ้แปะอั่งเปาอั่งเปา <laughs> วังนี้ละอั่งเปาว่า ลูกศิษย์มาแล้วอั่งเปามา <laughs> ฮะมีป่ะนะครับมีป่ะฮะไอ้แปะ <laughs> เออ ไอ้ไง นะครับพี่ต่อไม่ไม่จบนะพี่ยาวเลยครับพี่ต่อผมเล่นจนกว่าพูดง่ายๆนะครับจนกว่ามันจะรู้นิสัยผมอะนะครับเนี่ยผมไม่ชอบพี่รุ่นพี่แม่งมาโชว์กลางกับผมเออมันจะได้รู้ว่ารุ่นน้องอย่างผมเนี่ยอย่ามากลางใส่เพราะผมไม่เคยกลัวใครนะครับถ้าผมไม่ผิดเนี่ยคนเนี่ยเป็นรุ่นพี่เนี่ยถ้าทำให้รุ่นน้องเคารพผมก็เคารพเห็นว่าเออแต่ผมอยู่ของผมเฉยๆอ่ะใช่ไหมเริ่มแรกด่าผมขยะก่อนอ้าวไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆอ่ะถือว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกรุ่นพี่ใช่ไหมเออขยะพี่กระถังขยะผมก็ว่าแล้วใช่ไหมอ่ะไม่พอใจแหมไปไลฟ์สดโชว์นะไปโชว์แอดไปโชว์ลูกเพจด้วยนะ อย่างใหญ่มุนีต้องช้อนหน้าให้เอาให้สลบมานี่มามาบ้านกูนี่ฮะเออมึงสดจริงมานี่นะครับเนี่ยกูรับรองได้กูไม่ทำอะไรมึงหรอกรับรองได้มึงเอามาพาดแดกอ่ะกูบอกได้แค่นี้ นะครับนี่ นะครับจะสดมึงไม่ดูอายุเลยนี่หว่าใช่ไหมมึงสดคนอื่นนะมึงสดกับพวกแบบบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆได้แต่มึงสดกับกูเนี่ยกูเด็กสลัมมึงสดกับกูมีแต่เสียเดี๋ยวบอกให้ และอีกอย่างหนึ่งนะ กูไม่ใช่ของจริงหรอกแต่กูกล้ารับรองได้เลยคนอย่างมึงไม่ไม่กล้ากับกูอ่ะถ้ามึงกล้าจริงป่านนี้มึงมาแล้วไอ้ล้าน <laughs> มึงยังสู้เด็กๆมันยังไม่ได้เลยนี่เรื่องจริง เออจะได้รู้จักนะอยู่ดีๆมากวนมุนีได้ยังไง นะครับอืม อืม กวนมาก็จัดให้ เนี่ย เคยเห็นไหมล่ะผมเคยไปยุ่งวุ่นวายกับใครไหมไม่มีนะ เอออย่ามาใช้แบบกลยุทธ์นะกับผม ปู่ขอหาหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่มีเวลาเลยครับพี่ นะครับ จัดแน่ซะหน่อยไม่ได้ครับพี่วอนนะรุ่นพี่แม่งห้าวตบกระบาลแม่งเลยนะในเมื่อมันอยากให้เราปีนเราก็ต้องปีนให้มันดูนะครับใช่ไหมปกติรุ่นพี่ผมแม่แม่งโคตรเคารพเลยไม่ได้เรื่องรุ่นนะแต่สำหรับไอ้หัวล้านนี่ต้องจัดให้มันดูซะหน่อยนะเป็นรุ่นพี่ไม่อยู่ส่วนรุ่นพี่นะเออแม่งมาขู่คนอย่างผมแม่แม่งขู่ผิดคนแล้วนะจัดให้มันดูซะบ้างนะรุ่นน้องอ่ะอย่าไปยุ่งกับมันเออเป็นรุ่นพี่อยู่ส่วนรุ่นพี่ไป ขยี้ใบล้อว่าพี่พิเศษ ไหนอ่ะผมเห็นมันสดปี๊ดสดปลานี่ล่าสุดนะไปเอ่อไปเอาข้อมูลจากไอไอไอเพจอวตารไอเพจอวตารนี่โดนรวบไปทั้งแก๊ง นะครับเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเป็นรายต่อไปไม่ใช่แล้วหรอกนี่ครับ นะครับไหวโอ้โหคนอย่างผมมีสายดีดอย่างอย่างเรามีไม่ไหว นี่ครับนี่สายดีดนะเติมตลอดปอดวิเศษ นะครับต้องถามว่าไอ้ล้านน่ะมันไหวไหมนะครับมันชนแม่งไม่ดูหน้าเสือเลยเกอย่างเดียวเลย <laughs> แม่งเกอย่างเดียวเลยแม่งไม่ดูหน้าเสือเลย นะครับ ครับผม เอาไม่ได้ครับ ผมต้องขยี้ฮะนะครับมันทีมันมันยังขยี้ลุงพลได้เลยทำไมผมจะยี่มันไม่ได้อะเชื่อว่ามันขยี้ลุงพลได้ ผมก็ขยี้มันได้เหมือนกันทำไมไม่ผิดกฎหมายด้วย ถูกกฎหมายเออมันจะได้รู้ไงนะครับ มันจะต้องตราตรึงไปตลอดทั้งชีวิตน่ะนะครับเออมาแล้วมันจะลืมไม่ลงเข้าใจไหมเอาต้องเอาให้ลืมไม่ลงนะครับแตะใครไม่แตะ <laughs> มาแตะมุนีก็บอกแล้วไงชีวิตยังมีค่านะครับ อย่าลิซ่ากับมหามุนีเข้าใจอะเออเขาสายเกียนนี่สายเนี่ยนะครับ <laughs> เนี่ย อ่า ครับผมอ่ากระบี่ ครับผมสวัสดีครับเสี่ยอุ้ม นะ ครับผม จัดมันทุกวันนะครับเอาให้หลอนนะผมบอกได้แค่เนี้ย นะครับเอาให้หลอนนะครับเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับพอดีสายเข้า